ราคาปาล์ม เพราะปาล์มราคาที่ ไปดูผลผลิตไปดูน้ำปาล์มหน่วยงานของสคช นะครับที่หนึ่งแห่งชาติท่านมีแนวคิดแนวอ่านมีวิธีวันวันแผนของแผนที่ กรรมาธิการ เขาก็ไปต่าง นี่เรื่องจริงนะครับเป็นกรรมาธิการคณะเดียวปัญหาคือพื้นที่เนี่ยครับมันซับซ้อนและจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนบางท่าน พอวันนี้มันซับซ้อน เรายิ่งจนยิ่งลำบาก มาวันนี้นะครับผมก็อยากจะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีวันหนึ่งทำอะไรไม่ได้ไม่สามารถไม่มีธนาคาร เราเราต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ที่หาเงินให้กับรพสตเขาจะไม่ให้เขาเปรียบชาวเกษตรกรเราทุเรียนมังคุด เป็นหลัก นี้ท่านจะกำชับผมให้ลงมาดูแล เดี๋ยวไม่ทันนะก็ที่คุยกับทางท่านผู้ช่วย นะครับก็จะทำให้เราสู่ความแม่นะครับ
วันนี้ มี ได้ครอบครองอยู่นะครับที่ ได้พื้นที่ทุ่งแล้งต่างแล้วนะครับอายุ หกสิบเจ็ดสิบปีนะครับ
ให้ความรู้ความเข้าใจหรือมาตอบคำถามนะครับกำหนดนโยบายในการกระจายการถือครองที่ดินนะครับให้กับพี่น้องประชาชน
ฝั่งนี้นะครับที่ในโซนตะกร้อเนาะนะครับถ้าเป็นโซนในฝั่งของตั้งแต่สองพี่น้องการแก้ไขปัญหาไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับโดยเฉพาะ
หาปลาของที่นี่ให้ได้เรา
ขอบคุณครับใครอยู่ในที่ป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนิคมสหกรณ์ครับยกมือหน่อย เออน้อยหน่อยครับ ขอบคุณครับพ่อรังวัดจากที่ดินได้เฉพาะในเส้นครับ
การแก้ไขปัญหาการดูแลที่ในพื้นที่ป่า
แต่ไม่มีโอกาส ถึงเวลาจะเอาแมคโครไปขุด
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชาวบ้านครอบครองอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเสนอมาว่าตอนนี้กระบวนการแบบไหนเราก็ได้
มนตองทองเป็น ชาวบ้าน
นะคะแต่เมื่อทำการรังวัดเรียบร้อยส่วนที่มานางแบบให้ดูเนี่ยเอกสาร
ว่าให้ดำเนินการ ให้กับราษฎร
ที่อยู่ในพื้นที่เนาะก็ขอให้กำลังสองร้อยทับซ้อนในสนามบินไม่ใช่
ที่ หัวหน้าที่ดินได้พูดคุยเมื่อกี้เนี่ยครับว่าเราสามารถเดินเดินชุดนี้เนี่ยร้อยกว่า ร้อยร้อยเท่าไหร่นะครับ เขาเนี่ย มันแปลงเดียวกันทั้งหมดแต่ แต่ที่เหลือเนี่ยที่ ที่จะได้เพราะเขาครอบครองกันมานานแล้วนะครับถ้า